ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับที่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
อาหารเนี่ยสอนให้ทำในวันนี้จะต้องมาจากชายทะเลครับ
ครับผม
คนระดับผมถ้าจะเที่ยวชายทะเลจริงๆแน่นอนท่านรู้อยู่แล้วต้องริเวรา
โอ้
โอ้โ
ฝรั่งเศสทางตอน
ฝรั่งเศส
ห
ใต้
ผมแน่นอนอยู่แล้วแต่ครั้งนี้เวลาน้อยผมเลยไปแค่ชายทะเลบางขุนเทียน
ครับ โอ้โถ
เอาแต่บรรยากาศดีนะ
การ บรรยากาศดีมาก การไปชายทะเลบางขุนเทียนของผมครั้งนี้ผมได้เนื้อปลาเก๋าต้มกระชายมาฝากท่าน
โอ้โห
อร่อยสุดๆเด็ดขนาดไหนยังไงจึงจะเอามาสอนกันทำ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณแสงระวีสรอุดมอยู่สุขจากครัวเทียนทะเลซีฟู้ดครับ สวัสดีครับ เทียนทะเลซีฟู้ดอยู่ที่ชายทะเลบางขุนเทียน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอยู่ตรงไหนครับเวลาที่เข้าไปในชาย
มาจากถนนพระรามสองนะคะ
ไม่ใช่ค่ะต้องมาจากริเวร่า
อ๋อไม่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 
ไม่ไกลไป
เอาเอาพระรามสองพระราม
เอาไกลไปไกลไป
ถนนพระรามสองค่ะ
ไกลไปฮะ
แล้วก็วิ่งตรงเลยบิ๊กซีพระรามสองไปประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางขุนเทียนชายทะเล
เลี้ยวซ้าย
วิ่งตรงไปอีกประมาณ สิบ กิโลค่ะ ร้านจะอยู่ขวามือติดถนน
ใช่
อ๋อ
ติดชายทะเลเลยค่ะ
ร้านเขาร้านเขานี่เขาติดชายทะเลจริงๆแล้วปลาเก๋าเขาดูดิ
ครับ
ตัวเบิ่มเลย
มันดูดิ
โอ้โห
อันนี้ผมเตือนหลายทีแล้วด้วย
ทำไมฮะ
ทำไมฮะ
มึงอย่าไปเก๋าแถวร้านเขา
อ่า
ไง
เตือนแล้ว
นอนแอ้งแม้งเลยพอเก่า
เออผมบอกบอกว่าอย่าไปเก๋าแถวร้านเขาทำไมมีอะไรเหรอ
เรียบร้อย
นอนอยู่นี่อ่ะมีอะไรเหรอนอนอยู่นี่เลยนะฮะ
นี่เพิ่งขึ้นมาจากเรือเลยนะคะ
เพิ่งขึ้นมาเลย
ใช่
ฮะ
บอกแล้ว
ปลาเก๋าสดสดทุกวันเลยของ
เห็นเรือหาปลา แล้วไปว่ายเล่นข้างๆเรือ แล้วผมบอกแล้วว่าไอ้นั่นมันดูในหนังอ่ะไอ้ปลานี่
ปลาโลมาส่วนใหญ่จะเป็นปลาโลมาเอา
มันเห็นปลาโลมา
อ่า
มันเห็นปลาโลมาไปว่ายเล่นตาม
ปลาโลมาว่าย
ว่ายตาม
จุ๊บจุ๊บ
ขี่หลังปลาเก๋าเข้าฝั่งเลย
เอ อ เรียบร้อย แล้วมันก็นึกว่าคนเขาก็จะเฮฮาด้วยเขาก็เรียกมาใกล้ๆไอ้นี่มายิ้มมาเลยมาอย่างนี้นะตอนแรกเห็นด้วยนะ
อ่ะเอ๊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 ะ
เอ๊ะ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 
มาอย่างเงี้ย
แล้วไง
ป๊อกเลยป๊อก้
โอ
ป๊อกเรียบร้อยเลย
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
โถเอ้ย เศร้าจริงๆ
เก้าโลค่ะอันนี้
เก้าโล
ไม่เก๋าแล้ว
เท่าไหร่นะ
เก้าโล
ไม่เก๋าแล้ว
เก้าโล
ไซส์นี้เก้าโล
เก้าโล
โอ้โห
โอ้
แล้วเราปลาตัวอย่างนี้ทุกทุกทุกวันมาตัวใหญ่ๆอย่างนี้ป่ะ
ก็จะมีไซส์ตั้งแต่ห้าโลถึงสิบกว่าโลก็มีสิบสองโลสิบสามโลแล้วแต่บาง
สิบกิโล
ขึ้นอยู่กับเรือใช่ไหม
วันค่ะใช่ค่ะ
เหรอ สมมติแต่ตัวไหนยี่สิบโลแล้วเมื่อไหร่มาบอกด้วยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเอา
นะ เออเออฮะ
โอ้ ยี่สิบโลมันมาเริ่มเทิมเลยนะ
เคย ใช่เคยเจออยู่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดโลมี
สิบเจ็ดสิบแปดโลก็ถึงได้บอกถ้าเจอยี่สิบโลแล้วบอกด้วยนะ
อาจจะซื้อมา
เพราะว่ามันไม่มี
โอ้
โอ้ยมันหายากจริงนะถ้ายี่สิบโลตัวเบลอเทอเลยแต่วันนี้เราจะทำเนื้อปลาเก๋าต้มกระชาย
หายากค่ะหายาก
ครับ
จากร้านครัวเทียนทะเลซีฟู้ดถามว่าทำยังไงทำแบบนี้ครับนี่ไปที่ร้านก่อน
ท้องฟ้า
นี่ครับทะเลแท้ๆนี่เป็นชายทะเลบางขุนเทียนนะไม่เหมือนทะเลธรรมดาทั่วๆไปร้านเขาใหญ่โตมโหฬารมากและนี่ก็เป็นเครื่องที่จะทำในวันนี้เราจะเริ่มต้นจาก
ใช่ ขอดเกล็ดปลาค่ะ อันนี้จะเป็นปลาเก๋าไซส์เล็กที่เรามาทำกันอันนั้น
ครับ พ่อครัวคนนี้นี่เราให้กินยาไว้ใช่ไหมครับ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะขอดเกล็ดปลา
นำมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ
ครับ
เช็ดให้แห้ง ทำความสะอาดปลานะคะแล้ว
ครับ
แล้วก็นำมาแล่เนื้อ
นี่ แล่ออกไปจากกระดูกเลยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะคือแล่ออกไปเลยเอาแต่เนื้อ
ใช่ค่ะ แล้วเราเติมเกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำปลาลงไปแช่อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้ดับคาว
ครับ คือล้างน้ำเกลือนั่นเองแต่ว่าแทนที่จะเป็นน้ำเกลือใหญ่โตมโหฬารแค่เติมนิดเดียวก็พอแล้วเอามา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หั่นเป็นแล่เป็นชิ้นๆค่ะ
แล่เป็นชิ้นๆพอพอคำนะครับหายแล้วก็ตั้งกระทะ
ใช่ค่ะ เอ่อตั้งกระทะลวก เอ่อ เห็ดหอม
เห็ดหอมเอามาลวกซะ
ค่ะ
นะครับ ลวกเห็ดหอมให้เรียบร้อยนะครับนี่ พักไว้
ค่ะพักไว้
นะครับ แล้วก็
เสร็จแล้วนำเนื้อปลาที่สไลด์นำมาลวกค่ะ
ครับต่อจากเห็ดหอมเห็นไหมมันจะได้ความหอมของน้ำเห็ดหอมเมื่อสักค่รู่นี้ด้วย
ค่ะ ใช อันนี้ลวกพอประมาณนะคะ
นะครับ
ไม่ต้องสุก
ใช่ใช่ใช่ลวกให้พอประมาณ
แล้วก็นำนำมาพักไว้
เอามาพักไว้ครับ
เสร็จแล้วตั้งน้ำสต๊อกค่ะ
ครับเอาน้ำสต๊อกใส่กระทะแล้วครับท่านผู้ชมเราจะทำแล้วนะฮะ
ไฟปานกลางนะคะแล้วก็เติมใส่กระชายลงไป
ครับ กระชายครับท่านผู้ชมหั่นแล้วใส่ลงไป
พริกขี้หนูสวนค่ะ
พริกขี้หนูสวนใส่ลงไปบุไหมบุก่อนนะ
บุก่อนค่ะกระเทียมไทยค่ะ
บุก่อนแล้วก็ใส่ลงไปกระเทียมไทยบุแล้วก็ใส่ลงไป
เห็ดหอม
เห็ดหอมครับ แล้วก็
เติมเกลือน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ
ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ
ค่ะ
ตามด้วย
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว ครับ
ตามด้วยเนื้อปลาตบท้ายค่ะ
แล้วก็เนื้อปลาที่เมื่อกี้เราลวกไว้เฉยๆเท่านั้นนะฮะไม่ไม่ได้สุกจัดตอนนี้เอาได้ละ
ใช่ อันนี้ ใช่เคี่ยวให้ เคี่ยวให้น้ำมันงวดเลยค่ะ
เคี่ยวให้งวดเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหหมายถึงให้น้ำมันลงไปน้อยๆจนเหลือเป็นอย่างนี้เลยเหรอเสร็จเรียบร้อย
ใช่ค่ะใช่ ปิดท้ายก็บีบมะนาว
บีบมะนาวลงไปเป็น
ต้องปิดไฟเอาก่อนนะ เพราะว่าถ้าเปิดไฟไว้มันจะขมใช่ค่ะ
มันจะขม แล้วก็แต่งหน้าด้วย
แต่งหน้าพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ
ครับ
โรยผักชีไทยนิดหน่อยค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้น
ค่ะ
เนื้อปลาเก๋าต้มกระชายครับ
ต้ม
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆ
รวดเร็วไม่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 
ใจใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
เนี่ยพอเห็นปลาแล้วเป็นอย่างเงี้ย
คือทำทำเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยแต่ท่านผู้ชมรู้จักปลาเก๋ากันมาตั้งนานแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมก็เห็นใช่ไหม
ครับ นะ
แล้วไม่เคยมีเมนูนี้เลยนะ
อ๋
เมนูคือเนื้อปลาเก๋าต้มกระชายไม่เคยมีเลยนะแต่พอมาเอาเมนูนี้มาทำแล้วคนของผมส่งมาให้ทานมันอร่อยสุดๆเดี๋ยวผมต้องย้อนกลับไปนี่ผมกลัวลืม
อ
เอามาจากเมืองจีนเลยอันนี้
กลัวลืม เมนูนี้เอามาจากเมืองจีน
อาม่าสอนค่ะ
อาม่าสอน
มาสอนโอ้ดีจังเลย
แต่ว่าที่เมืองจีนไม่มีพริกขี้หนูนะฮะไม่มีพริกแต่ว่าเป็นเมนูนี้
ไม่มีพริกใช่ค่ะ เอามาดัดแปลงเติมพริกเอาเอง
เขาเติมพริกเอาเองแต่
ให้มันแซ่บขึ้น
ใช
มันอ่ร่อยจริงๆและเมืองจีนน่ะสุดท้ายตอนทำพูดตรงๆก็ไม่ได้บีบน้ำมะนาวนะครับเพราะเขาใช้น้ำบ๊วย
ใช่ค่ะ
นิดเดียวนะฮะไม่ใช่ต้มบวยนะไม่ใช่ต้มบวยต้องอธิบายก่อน
เขาจะแบบเป็นซุปกระชายเฉยๆกระชายสรรพคุณสมุนไพรอืมสรรพคุณเยอะ
ใช่เป็นซุปกระชายอาม่าเอามา มันกินแล้วมัน
ครับ
ฮะ
เขาอุตส่าห์ไม่พูดเขาเยอะ
ถ้าถ้าถ้า
เยอะก็เขาลูกเขากี่คนแล้วล่ะ
เยอะ
ถ้าถ้าเป็นถ้ากินแล้วมัน
ฮะ ฮะ
ห่อได้ไหม
ห่อแล้วห่อห่อ
กระชายไปอมเลย
เอาแต่คุณเอาแต่กระชายไปก็แล้วกัน
ไปอมเลย
ผมผมจะพูดนิดนึงเมื่อกี้ผมพูดค้างไว้เรื่องปลาเก๋าผมไม่ได้พูดเล่นที่ผมพูดเรื่องว่าปลาเก๋าถามว่าเมื่อกี้ว่ามียี่สิบโลไหมจริงๆไม่ไม่น่าจะถึงอะแต่สมมติสิบห้าโลสิบเจ็ดโลอะไรพวกนี้มีหรือเลยสิบโลหรือเอาดีๆก็คือตัวขนาดนี้ตัวขนาดนี้
ครับ
กำลังเหมาะ
มันดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าปลากระเป๋าตัวปลาเก๋าตัวใหญ่ ปลากระเป๋าอะไรเนี่ยอะไรอะไรของเธอ
หัวเราะทำไม
เขา
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
หัวเราะทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่พี่เขาไม่ผิด
มาเคลียร์
ปลา
เลย
มาเคลียร์ผมตลอดเวลาเลยปลากระเป๋าปลากระเป๋าปลากระเป๋าอะไรอ่ะอะไร
เก๋า กระเป๋า
อะไรเธอ
ปลากระเป๋า
มาเอาดูดิดูดิเฮ้ย อะไรเนี่ย
เออ
เออ
ขำขำนางดูนะอ่ะ
คำ ตกลงนี่ปลาชื่อปลาอะไร
เงียบอีกเงียบไม่ไหวแล้วเธอ
เดี๋ยวก่อนปลาชื่อปลาอะไร
ปลาเก๋า
แล้วมาเขี่ยมันตลอดปลากระเป๋าปลากระเป๋า
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าปลาเก๋าที่ผมพูดว่าถ้ามุติว่าตัวเนี้ยอย่างตัวนี้แปดเก้าโลทำไมถึงยิ่งเมนูนี้นะฮะเฉพาะเมนูนี้ยิ่งอร่อยเพราะอะไรเพราะหนังมันจะหนา
เออ
หนังมันจะยิ่งหนาถ้าทำเมนูนี้ยิ่งใช้ปลาเก๋าตัวใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นหนังมันจะหนาแล้วหนังมาเวลาที่มากินเนี่ยอย่างเงี้ยมันกรุบกรอบได้ทั้งเนื้อทั้งหนังถูกไม่ถูก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่บางเมนูปลาเก๋ายิ่งใหญ่เท่าไหร่ก็ไม่ดี
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยแต่เมนูนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งดี
ใช่ค่ะ
กระบวนการทั้งหมดที่สอนเมื่อสักครู่นี้ผมคิดว่าครบถ้วนเรียบร้อยแล้วไม่น่าจะมีตรงไหนน่ากังวลอะไรเลยแต่ที่ลืมบอกไปนิดเดียวว่า
น้ำจิ้มซี
เราจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยหลังจากนั้นแล้วบางคนเนี่ย
แซ่บไม่พอเอาไปอีก
แซ่บไม่พอก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มได้อีกด้วยต่างหากนะครับ
เหมือนเหมือนว่าเอาเนื้อออกมากินลวกจิ้มอะไรอย่างนี้
ถูกต้องเหมือนลวกจิ้มเหมือนลวกจิ้มอย่างนั้นเลยอย่างอื่นไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
ปลากระเป๋าปลา
ไป
กระเป๋า
อะไรของเธอ
ว่าอะไรเอออยู่ดีๆมานั่นผมอะปลากระเป๋าปลากระเป๋าเออ
เออ ปลากระเป๋าปลากระเป๋าปลากระเป๋า ตอนต้นก็นึกว่าพูดภาษาอังกฤษนะ
เออผมก็อะไร
ผมก็อะไรกาลูป้ากาลูป้า
เอาเออเอาน้ำก่อนเลยบอกจริง
ควันควันยังกลุ่นอยู่
อร่อยจริง ผมชอบมากอ่ะ นี่นี่ผมหาตรงที่มันเป็นหนังนี่เห็นนะ เนี่ยตรงนี้เป็นหนังอร่อยไหม
เดี๋ยวกำลังคิดก่อนอร่อยอ่ะแน่นอน
อร่อยไหม
คนทานปลาเก๋าเขาจะกินเนื้อกินหนังมันหนัง
เนื้อสดแต่กำลังจะถามว่า
อืม
อร่อย
เข้าไม่ติดใช่ไหมฮะ
อือหือ
คือโทษครับมีการปิดถนนใช่ไหม
ซอยตันนะ
บางลายบางลายบางลาย
ไม่กำลังจะบอกว่า
แซ่บพอไหมคะ
ธรรมดาเมนู
อร่อย
เมนูปลาเก๋าเนื้อเนี่ยเนื้อปลาเก๋าเนี่ยเอาไปทำใกล้เคียงกันหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นต้มซีอิ๊วต้มขิงต้มข่าอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่กำลังพิสูจน์ว่ากระชาย
กระชายกระชาย
เวลาเอามารวมกันแบบนี้เป็นยังไง
อืมผลปรากฏว่า
ผลปรากฏว่าได้ลักษณะรสชาติที่เป็น character ส่วนตัวชัดเจน เพราะกระชายแล้วดันมาบวกอะไรรู้ไหมถ้าไม่ใส่แย่เลยนะฮะ
อืม
บวกกับน้ำมะนาวนิดนึงกับความเผ็ดของพริก
ใช่
ค่ะ
มันไปเลยไปทางทางแยกเลย
ไปเข้ากันใช่ไหม
มันแยกไปทางหนึ่งทางใดชัดเจน
อืม
นี่
ไม่คลุมเครือ
กินแล้วแบบ
อื
นะ
ม
เพราะถ้าไม่มีพริกเนาะมันก็จะไม่ใช่
อร่อยจริงๆอ่ะเนี่ยเนี่ยเราจริงๆต้องต้องต้อง
ต้องกิน
ต้องเลงเลงมาหน่อยเลงมาหน่อย
ต้องมีเผ็ดนิดหน่อยแต่มันก็เผ็ดนิดนึง
เนี่ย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 
ร้อนจุดไฟแล้ว อืม
กินแล้วร้อนถึงจะอร่อย
ใช่ค่ะต้องทาน
แล้วใส่
แต่ว่า
ร้อน
แล้วใส่กระชายไปนิดนึง
บางคนแบบชอบกินแล้วร้อนไม่เข้าใจว่าเอาขึ้นมาแล้วก็เป่า
ๆมันจะหอมกระชายค่ะ
อุ้ยหอมกระชายอ่ะ
อร่อยจริงๆต้องใส่กระชายอืม
หอมกระชายหอมพริกนิดๆเชิญฮะ
ใช่ค่ะ
อร่อยดีฮะสดชื่นดี
อืม
นะ
คำนั้นถูกต้อง
ครับ
คำนี้ถูกต้องที่สุดเลย
สดชื่น
คือเนื้อปลาเก๋าต้มกระชายทานแล้วสดชื่นจริงๆเป็นความรู้สึกที่ทานแล้วสดชื่น
นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อกี้คุณยังไม่ได้ลองน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมอร่อยมากน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยจริงๆ
อ่าได้ขอขออภัย ช้อนอันนี้
ใช้
กล้าพูด
ไม่เลอะ
มะนาวสดค่ะ
กล้าพูดว่าของเขาอร่อยจริงๆคุณเป็นคนที่ทำ
ไม่ต้องจิ้มแล้วขอชิมอย่างเดียว
คุณเป็นคนที่ทำปลากระเป๋าได้
ปลาเก๋า
ปลากระเป๋า
น้ำจิ้มเน้นเปรี้ยวดีนะ
ค่ะเน้นเปรี้ยว
เน้นเปรี้ยวดี
อ๋อคุณคุณหัวเราะเยาะผมเหรอ
ค่ะ
คุณคุณคุณเนี่ยเป็นคนที่มาปลากระเป๋าปลากระเป๋า
อ้าวพูด
อ๋ออาพูดเองเหรอ
เอออ่ะพูดเอง
ไม่ใช่คุณมาจี้จี้อาเหรอปลากระเป๋าปลากระเป๋าเออ
ไม่ใช่
วันนี้ก็เลยฝากไว้ฮะเมนูนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแสงระวีขอขอบคุณครัวเทียนทะเลซีฟู้ดชายทะเลบางขุนเทียน
ครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมเรามาโดยตลอดนั่นไงเห็นนะเห็นนะเห็นไหมได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้วแสงระวีแสงระวีมีลูกมีลูกกี่คนละ
ค่ะ สองค่ะ
สองคนแล้วเพราะไอ้กระชายนี้หรือเปล่า
เปล่าค่ะ
ถามจริงนะแสงระวีนะนะ
เปล่าค่ะ
แม่
ฮะ
ไม่ใช่เพราะกระชายนี้ค่ะแต่เป็นกระชายคนโน้น
ชายนู่น
เข้าใจแล้ว
ชายนู่น
เมนูที่อร่อยอย่างนี้ลองทำทานกันดูลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อร่อยมากลูกอร่อยมากอร่อยอร่อยจริง
อร่อยไหมคะ
มันคือกระทะไทเทเนียมทนทานต่อการขูดขีด
เป็น ถูกต้อง
ใบหนึ่งราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทจ่ายทั้งหมดสิบใบรวมมูลค่า
เราแจก สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาท
สี่พันเก้าร้อย
อันนี้ ข้าวหลามแบบนี้เลยครับ เนื้อข้าวหลามข้างในมันจะสุกเท่ากันหมด
อร่อยมาก
อร่อยมากครับผมจะบอกได้เลยว่านี่คือความชัดเจนของการทำข้าวหลามหอมแบบหอมใบตองต้องพูดอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นโอ้โหอันนั้นไม่ใช่ดมนะฮะอันนั้นเป็นปากเลย ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกันไอ้ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ไม่ตรงนี้ ตรงนี้
ตรง